ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest Mobile
どうせならもっと強いやつと遊びたかった。
และในวันนี้เราเองก็เข้ามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์จีนที่ 054 ซึ่งคลิป Review เจ้าตัว Four Arm ก่อนหน้านี้ผมก็ได้กล่าวไปนะฮะว่าเดี๋ยวเสื้อของเจ้าตัว Gale Wind มาเนี่ยผมเองจะรีบมาทำคลิป Review ให้เพื่อนๆได้รับชมเลยนะครับว่าเจ้าเสื้อตัวนี้เนี่ยมันดียังไงแล้วเอฟเฟกต์การใช้ท่า ulti ต่างๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมการ Review แบบจัดเต็มเนี่ยกระผมเองก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านเนี่ยช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะสำหรับเสื้อ Gale Wind ตัวนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยคงจะเห็นเอฟเฟกต์ skill กันไปแล้วนะ เพราะก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปหลุดเกี่ยวกับ skill ของตัวละครมันไป ซึ่งคลิปนั้นเนี่ยมันก็จะเป็น ulti ของ 3 ดาวล้วนๆเลยนะจ๊ะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวเรามารับชมในคลิปนี้ไปพร้อม ๆ กันได้เลย
この世界の支配者になるんだ。
สำหรับเอฟเฟกต์ skill ขั้น 3 ดาวขึ้นเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามกว่าอันแรกอย่างมากเลยนะ เพราะว่า ulti พื้นฐานของเจ้า Gale Wind เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรอลังการนะครับ ก็แค่ถลายพื้นแล้วก็ลูกเตะสังหารไปแบบนี้นะ แล้วก็ทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะ stun 2 ตัวละครนะฮะ แต่ถ้าเราอัปเกรดมาเป็น 3 ดาวแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์ก็จะมีแบบพวกลมสีคงสีเขียวมาเยอะขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึง damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะจากเดิมเนี่ยแค่ 200% นะครับถือว่าแรงแล้วนะ แต่อันนี้เพิ่มไปเลยเป็น 260% และภายใน 2 turn แรกจะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะ stun 3 ตัวแบบ 100% นะครับ บอกเลยว่า ulti ตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆนะ ถ้าเราอัปเกรดมาเป็นเสื้ออุปกรณ์เฉพาะ 3 ดาวขึ้นไป และบางคนก็อาจจะสงสัยนะครับ ถ้าหากเราใส่ชุดเดสเนี่ยมันมีโอกาสติด stun 4 ตัวหรือไม่ผมบอกเลยว่าติดแน่นอนฮะ แต่โอกาสติดเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ 50% นะ และถ้าหลังจบจาก 2 turn แรกไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถทำ damage ปิดศัตรูได้เนี่ย turn ที่ 3 เป็นต้นไปเนี่ยเจ้าตัว Gale Wind จะหมดประโยชน์ต่อทีมเลยนะครับ เพราะว่าตัวละครของเขาเนี่ยจะไม่สามารถ stun ศัตรูได้อีกเลยนะ ส่วนมากจะทำได้ก็แค่ใช้ ulti เฉยๆนะครับผม damage 260% แล้วก็ทำการไล่โจมตี 3 ครั้งด้วย damage 80% แต่ถ้าหากเราอัพมาเป็น 5 ดาวนะครับ damage ก็จะแรงขึ้นเป็น 100% นะสำหรับ damage การไล่โจมตี ในส่วนนี้ผมเองก็รู้สึกเสียดายอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าผมเก็บตั๋วดำดาวกระจายไม่ทันจริงๆนะครับ เนื่องด้วยเสื้อของมันเนี่ยมาไวซะเหลือเกินนะ ถ้าผมเปิดเนี่ยไม่น่าจะถึงเสื้อนะ เพราะว่าผมต้องเปิดสูงสุด 8 ครั้งนะครับ ถึงจะได้เสื้อของเจ้าตัว Gale Wind มานั่นเอง นอกนั้นก็จะเป็นพวกเศษชิ้นส่วนธรรมดานะครับ เอาไปอัปเกรดเป็นรายย่อย แต่โชคดีภายในเซิร์ฟของผมเนี่ยมีอันดับ 7 นะครับ เป็นสายเปย์ของเจ้าตัว Gale Wind เนี่ยเขาได้จัดเสื้ออุปกรณ์ 3 ดาวมาเป็นที่เรียบ ร้อยแล้วนะฮะสำหรับอันดับ 7 คนนี้นี่เขาก็น่าจะหลงรักเจ้าตัวเกลวินอย่างมากเลยนะเพราะว่าลงทุนให้กับตัวนี้เนี่ยเป็นค่อนข้างเยอะดู damage ของเขาดิจัดไปเลย 550,000 เลือด3.5 ล้าน speed 421 อัตราการติด critical 60% และ damage critical 169.95% ก็แปลกนะที่เขาไม่ได้เน้น speed แบบจัดจ้านนะฮะเขาเน้นเป็นพลังโจมตีกับเลือดไว้เยอะๆมากกว่านะเดี๋ยวเราขอลองดู damage ของเจ้าตัวเกลวินอุปกรณ์3ดาวขึ้นไปสักหน่อยละกันเพราะว่าเขามีเจ้าตัวโซนิกร่างที่2นะทำให้ buff ความเร็วเนี่ยเปลี่ยนเพิ่มขึ้นเกือบแทบทั้งทีมเลยนะฮะตัวละครที่อยู่ในแถวเดียวกับเจ้าตัวโซนิกร่างที่2เนี่ยมันจะได้รับ speed เพิ่มขึ้นนะ 15% ทัตสึมากิฝั่งตรงข้ามก็จัดกันมาก่อนครับนะจุดนี้คูณ1ไปก็น่าจะช้านะเนี่ยอุ้ยโดน damage ไป14ล้านหายหมดเลยผมลืมเอาคอปู่บอมมาคุณผู้ชมแล้วก็ damage ulti เกลวินครับจังหวะนี้จัดมาฮะอุปกรณ์3ดาวครับผม damage ค่อนข้างสวยนะแล้วก็จัดไปเต็มๆครับอยู่ที่ 360,000 รอบนี้ผมได้ไปเปลี่ยนเอาเจ้าตัวคอปู่บอมมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็เพิ่ม speed กันมาเจ้าตัวโซนิกร่างที่2ยัดกันมาก่อนครับจอกเกาะทะลุโล่อยู่แล้วครับตัวนี้ damage เข้าไปที่6.4 ล้านครับผม เกลวินฝั่งตรงข้ามกับฝั่งเราก็ทำการไล่โจมตีสวนกลับนะบอกเลยว่าการไล่โจมตีสวนกลับของเจ้าตัวเกลวินเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีกว่ากาโร่และแฟดประกายแสงมากๆเลยนะฮะโอ้ทัตสึมากิฝั่งเขานี่แรงมากเลยนะคุณผู้ชม ulti เกลวินมาลูกพ่ออุปกรณ์3ดาวจัดมาเต็มๆครับถลายพื้นแล้วฮะแล้วก็เตะขึ้นฟ้าครับผมทิ้ง bomb ลงมาล่อไป4.4 ล้านครับคุณผู้ชม damage ถือว่าแรงสุดๆนะแต่ถ้าเขาปั้นยัดมาเป็น5ดาวแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า damage มันน่าจะแรงกว่านี้ถ้าตัวละครของผมไม่ตายเยอะไปซะก่อนนี่ damage น่าจะเห็นได้ชัดเจนนะเดี๋ยวผมลองสลับตำแหน่งนะครับระหว่างราชาใต้ดินเอาเป็นหมาเฝ้าบ้านเข้ามานะครับเพราะว่ามันจะได้ยืนอยู่ใน turn fight นานๆนะครับแล้วก็เอาเจ้าตัววัคซีนแมนร่างที่2ออกแล้วกันนะครับเอาเด็กไว้ประมาณนี้น่าจะยืนไหวมั้งยิ่งมัน ulti โดนหลายตัวเนี่ย damage มันจะเข้าแรงนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูในรอบที่3กันนะฮะ ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนเดิมครับโซนิกเปิดมาโดนหมาเต็มๆแต่หมาไม่ตายอย่างแน่นอนฮะอันนี้เราพากไปก่อนด้วยนะโอเคเพราะว่าเรารู้ล่วงหน้านะครับโดนไป2.3 ล้านนะ โอเคไล่เตะกันไปแบบไม่ทะลุโล่นะครับสำหรับการไล่โจมตีของเกลวิน ulti ทัตสึมากิบอกเลยว่าน่ากลัวมากๆนะฮะถ้าเขาปั้น damage จัดๆล่อไป14ล้านอีกแล้วครับผม damage force ยังไม่ทำงานนะเกลวินไล่เตะกันไปโอ้โหเหลือ3ตัวฮะจังหวะนี้ ulti จัดมาครับผม stun ติด3ตัวซ้อนแน่นอนฮะ 100% damage เข้าไปอยู่ที่5.7 ล้านครับคุณผู้ชมก็ถือว่ามีประโยชน์ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะเมื่อเราอัปเกรดเป็นอุปกรณ์3ดาวขึ้นและยิ่งถ้าหากเรามีชุดเดรสเข้าไปอีกเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าฝั่งตรงข้ามแทบไม่ต้องขยับตัวกันเลยนะฮะเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเนี่ยผมว่าน่าจะดองเพชรไว้ไปจัดนะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเสื้อไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันต้องลงไอ้พวกตู้คีบตุ๊กตาอย่างแน่นอนฮะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยมันค่อนข้างมีตัวละครใหม่มาค่อนข้างเยอะและไอ้พวกอุปกรณ์3ดาวเนี่ยมันอัปเกรดมาเร็วมากๆส่วนพวกของเก่าๆเนี่ยมันก็จะยัดลงตู้คีบตุ๊กตานะครับหรือไม่ก็ยัดลงไอ้เจ้าตัวสมุด support ตัวนี้นั่นแหละและก่อนจะไปเดี๋ยวผมมาตีบอสกิล อันใหม่ให้เพื่อนๆได้รับชมกันดีกว่านะฮะสำหรับบอสกิลนี้ผมเองก็น่าจะเคยพูดไปแล้วมั้งนะว่าขั้นแรกถ้าเราต้องตีเนี่ยเราต้องใช้ตัวที่มันมี damage ไฟนะครับตัวที่2เนี่ยต้องเป็น damage บทขยี้และตัวที่3หรือทีมที่3เนี่ยเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับแต่ขอให้เน้น damage แรงที่สุดนะรอบแรกการตีไม่มีอะไรมากเลยฮะเน้นตัวที่มี damage ไฟแค่นั้นพอจบ ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกวัคซีนแมนแล้วก็พวกบูไฟอะไรเงี้ยแล้วก็มีแม็กสายฟ้านะครับที่โจมตีเป็นไฟจีนอตก็ตีเป็นไฟนะแต่ต้องใช้ ulti นะครับถ้าเราไม่มีคอมายืนเนี่ยก็ลำบากนิดนึงนะส่วนไอ้เจ้าตัวนักมายากลก็ตีเป็นไฟเหมือนกันนะครับแต่ต้องใช้ ulti เท่านั้นโอเครอบนี้ก็จะเป็นบทขยี้นะฮะอ่ะก็โจมตีกันไปธรรมดาครับอ่ะเมลสกาตีไปอ้าวโซนิกร่างที่1ก็จัดกันไป1ตัวครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาเป็น เจ้าตัวหน้ากากชมพูเนาะตีเป็นเจ้าตัวบทขยี้นะครับแล้วก็มาใน turn ที่3ครับเจ้าตัวโกเฮสึติดไฟ2บทขยี้2นะ เปิดด้วยเจ้าตัวทัตสึมากิร่างที่2ทำให้ติดสถานะ frost ไป1ทีฮะแล้วก็ combo คู่กับเจ้าตัววัคซีนแมนร่างที่2นะทำให้ระเบิด frost นั้นระเบิดไปก่อนแล้วก็ตัววัคซีนแมนก็จะกลายเป็นร่างใหญ่นะครับแล้วก็ระเบิดเบิ้ลเข้าไปอีก1ที เดี๋ยวให้หน้ากากหวานต่อยปิดท้ายนะ damage ไม่ค่อยแรงนะหน้ากากหวานของผมเพราะว่าไม่ค่อยได้ปั้นนะพักหลังๆส่วนใหญ่จะเน้นพวกทัตสึมากิร่างที่2มากกว่านะฮะแล้วก็รอบนี้ไม่ได้เอาเจ้าตัวเกลวินลงด้วย เสียดายเหมือนกันนะเนี่ยผมลืมเอาเกลวินมาลงถ้าเอาเกลวินมาลงเนี่ยมันจะมีสถานะไล่โจมตีนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอบนี้เรากดข้ามกันไปก่อน damage สูงสุดที่เราทำได้จะอยู่ที่28ล้านนะครับถือว่าเบามากๆนะรอบนี้ผมว่า damage น่าจะแรงขึ้นกว่าเดิมนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวให้เด็กดอกเอ้าไม่ทันผมกะว่าจะให้เด็กดอกมันติดบทขยี้ก่อนนะฮะแล้วก็ไล่โจมตีติดกระดูกหักสีเหลืองด้วยนะคุณผู้ชมโอ้โหดูแล้วไล่เตะรัวๆเลยนะ เอาแบบ3รอบแบบเน้นๆนะอ่ะผมเอาง่ายๆ สถานะ frost ติดกันไป1ล้านครับจังหวะนี้โล่หายไปแล้วนะแล้วเดี๋ยววัคซีนแมนร่างที่2มาจัดต่อครับผมสถานะ frost โดนก็ไปกันเต็มๆฮะ300,000ระเบิดไปอีก1ทีครับผมโอ้ลืมใส่อ่ะเดี๋ยวบทขยี้มาครับรอบนี้ หน้ากากหวานดูผมตีดิ250,000ผมลืมใส่ item ให้มันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะตีเบามากครับผม <laughs> โอเคสถานะบทขยี้ติดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมีกระดูกหักสีเหลืองด้วยนะ1ที อ่ะเบิ้ลกันอีก1รอบครับผม300,000อีก1ทีครับผม280,000เตะกันรัวๆครับผมบอกเลย เอาเกลวินลงนี่ไล่โจมตีดีกว่าบีทคิงอีกนะ มันได้รัวๆไงแต่อ่ะอีก1รอบครับปิดท้ายฮะจังหวะนี้3ทีเน้นๆสถานะฟอสทำงานอย่างเดียวครับโอ้โห540,000อู้ราชาใต้ดินผมลืมเอาหน้ากากหวานผมไปต่อยธรรมดาแล้วกันวะ ไม่น่า ulti แม่งไม่ถึงล้านเลย เดี๋ยวผมมาใช้ ulti ของเจ้าตัวราชาใต้ดินดีกว่าน่าจะถึงล้านนะฮะมาใน turn ที่3ก็โจมตีธรรมดากันไปครับติดกระหน่ำอ่ะไล่โจมตีเป็น1ดอกครับ140,000รอบ2เป็น300,000รอบ3เป็น260,000และเดี๋ยวมีเบิ้ลต่อนะรอบที่4เพราะว่ารอบที่3เมื่อกี้เป็นการโจมตีธรรมดานั่นเอง 1 ล้าน 1เต็มๆครับอ่ะแล้วก็ burn ไป 160,000 damage เบามาก นะ ID ผม damage เบาสุดๆ รอบนี้ damage จะอยู่ที่ 36 ล้านนะ ถือว่าแรงกว่าตามเมื่อกี้เยอะมากๆนะครับ เพราะว่าเราเอาเจ้าตัว Gale Wind เนี่ยมาทำการไล่โจมตีนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบเจ้าตัว Gale Wind ตัวละครใหม่ตัวนี้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยละกันนะฮะ ผมเองจะได้ไปรีบปั้นให้มันโหดๆเนาะหรือไปหาเซิร์ฟเวอร์ที่มันปั้นโหดๆแล้วเนี่ยเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เพราะเดี๋ยวอาทิตย์นี้เนี่ยศึกดวลเดือดเดี๋ยวเจอกันแน่นอนฮะสำหรับเจ้าตัว Gale Wind ตัวใหม่ตัวนี้ลงสู่สนามรบอย่างแน่นอนแล้วบอกเลยว่าถ้ามีอุปกรณ์ 3 ดาวเนี่ยโกงแบบโกงสุดๆนะฮะ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากลากันไปเนี่ยถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ชื่นชอบเกม One Punch Man เกมนี้ และอยากจะติดตามช่อง ANGEL DEATHGAME ช่องนี้ไปตลอดก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาด เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้า และสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน